อ้าวมาแล้วเหรอ มาอย่างนะ ดูหน่อยซิ ฮัลโหล เวฟดูไหนได้ ดูยังไงอ่ะ เข้าดูยังไง ไหนล่ะ live stream ของฉันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยยู มาหรือยัง เฮ้ย Hello Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาไหมอ่ะหรือชึบ อ้าว เอาแล้วไปโผล่ตรงไหนอีกเนี่ย ดูสิ ไปโผล่ตรงไหนนะ ไม่รู้ว่าเล่นก่อน ฮึบ นี่ sugar beet นะครับ sugar beet sugar beet นี่ใช่ไหม ไปไหนอ๋อรถอยู่ตรงนี้ สตาร์ทเครื่องก่อน โอเค ไปได้ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็ ยกหัว ยกหาง ตั้ง จี พี เอส โอ้ยลืม เดี๋ยว โอเค สองจุดเก้า เมตร โอเค แน่นำทางได้ สตาร์ทเครื่องหลัง ทำงาน กดหาง สตาร์ทเครื่องหน้า ทำงาน ไป วิ่งตาม จี พี เอส ไปเลย ไปครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ก็ปล่อยให้มันวิ่งไป เอ้ย หมดแล้ว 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 ฮึบ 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 อ่า ยกหน้า ยกหลัง โอ้ ยัง ยัง ยกหลังยัง ไปต่อ อึบ โอเค ยกหลัง แล้วก็ กลับลำสิครับ ทีนี้ ไหนล่ะ หักลำ อึบ อึบ กดหน้าลง อึบ อึบ กดหลังลงครับ ไปเลย ชูการ์บีท อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ชูการ์บีท ชูการ์บีท อะไรอะ หอมหัวใหญ่เหรอ ไม่ใช่ หัวไชเท้าเหรอ เฮ้อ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  ยกหน้าครับ ยกหลังครับ กลับลำครับ เต็มเร็วมาก ต้องเอารถใหญ่ อันนี้รถเช่า โอ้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 เวฟ อ่าและเต็มแล้ว จอดได้ สตาร์ทเครื่อง โอเค ทดสอบเพียงเท่านี้ครับ เป็นไงบ้าง